ร้านเก่งกีบกากหมูหม้อใหญ่ๆเป็ดเยอะมาก ตุ๋นจนเปื่อยน่องไก่เบิ่มๆไส้ทอดชิ้นใหญ่ๆแจ่วจัดจ้านเกี๊ยวทอดนี่หนาก้อนใหญ่ตีนไก่หนาๆร้านแบบบ้านๆหม้อต้มใหญ่มากๆ เตาใส่ฟืนหอมควันไฟลำแต๊ๆเลยครับก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บบ้านน้อยซอยลึก เข้ามาในร้านนี่เป็นบ้านแบบบ้านๆเนอะลูกทุ่งลูกทุ่ง อันนี้กากหมูเป็นหม้อหยวนโลใหญ่ๆนี่นะครับ ตักคนเดียวตามอัธยาศัย ผักชีต้นหอมก็ตักคนเดียวตามอัธยาศัยบดีใส่นักเดี๋ยวมันจะมันแล้วจะเลี่ยนครับ มาดูกันเร็วหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ใหญ่บางมามาก วันหนึ่งต้องเติมก่อนครับน้อง
เติมค่ะ
นี่ไม่ใช่รอบเดียวนะเปิ้นเติมหลายรอบอยู่
ใช่ค่ะ
เปิ้นขายดีมากๆ โดยเฉพาะเที่ยงนี่คนแน่นมาก กระทะทองเหลืองนี่เป็นคากิเนาะ ตุนจนเปื่อยเลยนะ
อันนี้จะเป็นน่องไก่ค่ะ
นี่ เอาน่องใหญ่ๆเลยเนาะ
เจ้า อันนี้จะเป็นข้อไก่
โอ้ขาพวกข้อไก่นี่
ส่วนนี้เป็นตีนไก่ค่ะ
ตีนไก่ใหญ่ๆหนาๆสายเครื่องในมาเตอะ
ไส้หมูค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นหมูสับ
หมูสับเปิ้ลลวกไว้นุ่มๆเลย
สะใบายนาง
นี่ผ้าขี้ริ้วอยู่นี่
ส่วนนี้จะเป็นตับวัวค่ะ
อันนี้ ตับวัวแล้วก็มี
อันนี้เป็นปีกเป็ดค่ะ
ปีกเป็ดเยอะมากแล้วก็มี
ม้ามค่ะ
ม้ามวัว
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อและเตาเปิ้นใจเตาใส่ฟืนหรือใส่หลัวนะครับบ่ได้ใจแก๊สบ่ได้ใจถ่าน เตานี่ยังกับเตาผิงนี่หลัวนี่เปิ้นใจทำต้มหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับหนึ่งลำรถกับบ้านเนี่ยจะได้ประมาณ สองสาม วันหรือคืออาทิตย์หนึ่งต้องมีสองลำรถอ่ะมีสารพัดไม้เลยเป็นไม้เกาเศษไม้ อันนี้ก็รักโลกเหมือนกันหม้อต้มใหญ่มากๆน้ำซุปเปิ้ลมีหลายน้ำสามหม้อจริงๆมันหอมควันไฟนะครับอุ่นตัวอยู่ตรงนี้ถ้าหน้าหนาวมาอยู่ตรงนี้อุ่นวันนี้ลุงจะกิน น่องไก่กับเป็ด เอารวมกันเลยแล้วก็ บะหมี่รวมเนื้ออีกอันหนึ่งร้านเปิ้ลมีหมูสะเต๊ะตัวแต่วันนี้ที่ลุงมาเปิ้ลหยุดเพราะเปิ้ลบัดสบายหรือมีธุระ และน้ำนี่เป็นน้ำ refill นะเก๊กฮวยกระเจี๊ยบโอเลี้ยงชาเย็นชาดำเย็นซาวบาทเติมได้ตลอดเวลาเสียเงินครั้งเดียวหรือจะกินน้ำเปล่าอย่างไว้มดตามอัธยาศัยนะเกี๊ยวทอดของชอบลุงสิบบาทแคบหมูกระทุงสิบบาทของชอบตึงกู้เลยในตู้นี่มีของดีคือไส้ทอดกรอบล้ำมากจานละสามสิบบาทเองอันนี้ลุงฮ้าวตึงเกี๊ยวทอดตึงไส้ทอดเลย นี่นะครับได้มาแล้วใส่ทั้งน่องไก่ปีกเป็ดนี่ดูเหี่ยก่อนกากหมูตามอัธยาศัยเนอร์นี่ลุงใส่ผักเยอะๆลุงชอบกินผักมาละครับก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้มีหลายราคาหลายไซส์เริ่มต้นที่สีฟ้าเนี่ยสี่สิบห้าบาทของลุงเนี่ยหกสิบแล้วถ้าพิเศษสุดไปกว่านี้มีแปดสิบบาทถ้าหม้อไฟก็ร้อยบาทเครื่องปรุงหยิบตามอัธยาศัยมีผักมีอย่างตอนนี้ลุงบ่ได้เอาผักมาตอนนี้ลุงขาเนื้อลุงจะกินเนื้อก่อนเนื้อเนี่ยของชอบลุงมีม้าม ลุงกินเนื้อนี่ลุงก็ชอบ มีผ้าขี้ริ้วเห็นไหมเนี่ย สายข้าวผ้าขี้ริ้วมาเลยมีไส้หมูมาตัวเนี่ยมีตับวัวนะครับเนื้อเปื่อยโหมีสปะเลย เห็นผ้าขี้ริ้วกินผ้าขี้ริ้วก่อนเลย อืม อันนั้นก็ลำแล้ว แต่วันนี้ยายกินรสจัดจ้าน ใส่พริกเข้าไป พริกป่นนี่เปิ้นคั่วเองตำเองนะครับ โอ้ หอมมาก มีพริกดองน้ำส้มด้วยนะครับ ใส่เข้าไป พอประมาณอันนี้แหละ มันต้องปรุงหนักกว่านี้แหละ กำที่สองนี้ ม้ามครับ ใส่เครื่องในวัวมาเลย สายไส้ก็มีไส้นะครับ ตบด้วยกากหมู กากหมูเปิ้นหอมดีขนาด หม้อกากหมูหม้อโยโรใหญ่เนี่ยเปิ้นมีทั้งกากหมูกระเทียมเจียว มีน้ำมันไข่ชอบมันมันกับตักให้ตามสบาย ลุงชอบมากกากหมู มาแหมอันอันนี้ก็พลาดมาได้ครับ ลุงหนึ่งเป็นคนกินนักเนี่ยน่องไก่เบิ่มเบิ่มมาหนึ่งน่อง ปีกเป็ดพะโล้นี่มีสามอันถ้วยนี้ถ้วยเดียวหกสิบบาท เส้นหมี่เปิ้นเหมือนเส้นกลมๆยาวๆนะ คล้ายๆเป็นเส้นสดเลยอะ ผมท้ายด้วยน่องไก่ ปีกเป็ดนี่มันต้องใช้มือกินนะครับแล้วถึงจะสะใจดู ปีกยังไง ปีกเป็ดเปิ้นตุ๋นจนเปื่อยเลาะจีนออกจากกระดูกง่ายมากน่องไก่เปิ้นก็ตุ๋นจนเปื่อยพอดีพอดี ถ้าเปื่อยล้ำไปมันก็ยุ่ยไปเลยครับ ที่ชอบแหมอย่างคือไส้ไส้ทอดชิ้นใหญ่ๆชุบแป้งมาอย่างกรอบ ไส้นี่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว ไส้กรอบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มจิ้มน้ำจิ้มแบบแจ่วเนี่ยจัดจ้านเหมาะดีขนาดเกี๊ยวทอดนี่หนาก้อนใหญ่นะครับ ข้างในเป็นไส้หมูสับสองอย่างเนี้ยไส้ทอดสามสิบบาทเกี๊ยวทอดสิบบาทนะครับ กรอบไส้เกี๊ยวเนี่ยนะครับเป็นหมูก้อนใหญ่ๆเลยนุ่มมาก มาร้านนี้ใครอยากสั่งอย่าง บดีสั่งชามใหญ่เตอร์เนอร์ชามน้อยๆเปิ้ลก็กินถ้วยเดียวอิ่มละยกเว้นคนกินเยอะสตังค์แปดสิบบาทร้อยบาทมีหมดไข่มาสิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงเปิ้ลมีดนตรีสดให้ฟังตัวนะครับ ข้างหลังลุงเนี่ยจะเห็นมีดนตรีนะเสาร์อาทิตย์มีตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองเลยกินก๋วยเตี๋ยวไปฟังเพลงไปก๋วยเตี๋ยวกระลำเพลงกับม่วนบรรยากาศร่มรื่นเครื่องดื่มร้านนี้นะ รสชาติดี โอเลี้ยงหอมขนาดเลยอะดูดรอดูดบาซาใจ มันต้องนี้ อืม ชื่นใจเปิดมาเมินแล้วยังครับน้องกิ๊ฟ
ร้าน ร้านนี้เปิดมาสิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้ตอนแรกก็แบบนี้เลยเหรอครับ
ค่ะมาอย่างนี้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะตอนแรกก็อ่า
อืม
เป็นร้านเล็กๆอยู่อะค่ะ แต่ว่าพอขายไปขายมาก็ปากต่อปากบอกมาเรื่อยๆ เพราะว่าร้านเราอยู่ค่อนข้างไกลอะค่ะ
ใช่ บ้านน้อยซอยลึกนี่ลึกแต๊ๆนะ ขอบอกว่าร้านนี้บัดใจผงชูรสนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากทานต้องเติมเองนะคะ
ใช่ มีผงชูรสใส่กระปุกไว้ให้ เติมเอง สำหรับคนที่กินนะครับ คนบ่กินผงชูรสสบายใจได้เลยครับ มาร้านนี้
ค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ของลุงหนึ่งนะคะ ก็ติดตามกันมานะคะ ฝากร้านเก่งกิ๊ฟด้วยค่ะ มี สอง สาขา และสาขาที่ สาม อยู่ที่ขุนยวมนะคะ สาขาแรกเนี่ยจะอยู่ใกล้วัดดอยคำ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ปิดจนถึงบ่ายสองค่ะ สาขาสอง อยู่แถววัดอุโมงค์ลำเปิงนะคะ ตรงนั้นเปิด แปดโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะ แล้วก็สาขาสาม ตอนนี้นะคะ จะกำลังจะมีทุ่ง ทุ่งดอกบัวตอง ก็จะเป็นสาขาขุนยวมอยู่หน้าธนาคารออมสินสาขาขุนยวมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากันให้ได้นะครับ ตรงเข้าไปในพืชสวนโลกนะครับ จะมองเห็นวัดพระธาตุดอยคำอยู่นะครับ พอถึงวงเวียนหน้าทางเข้าพืชสวนโลกเขาก็เลี้ยวขวา ทางที่จะไปวัดพระธาตุดอยคำเลยนะครับ วัดพระธาตุดอยคำนี้ โด่งดังคนรู้จักเยอะมาก มีหลวงพ่อพระพระเจ้าทันใจศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เขาก็เลาะข้าง พืชสวนโลกมาเรื่อยๆนะครับ อพอถึงแยกนี้ต้องช้าแล้วนะครับเพราะถ้าเราไปทางซ้ายเราจะไปวัดพระธาตุดอยคำ แต่ขวามือนี่คือสำนักงานโครงการหลวงนะครับ สำนักงานใหญ่โครงการหลวงเลยเขาก็เลาะไปทางสำนักงานใหญ่โครงการหลวงนี้ สุดรั้วโครงการหลวงเขาก็เลี้ยวซ้ายเลย เขาเลาะกำแพงโครงการหลวงมาเรื่อยๆบักไกลแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ร้านอยู่ขวามือก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บบ้านน้อยซอยลึกนะครับ อยู่ขวามือนี่เอง โอ้ ขนาดลุงมาเจ้านี่รถยังมากันแล้ว ลุงหนึ่งขอบอกว่าล้ำแต๊ๆเลยครับ